1 อปท. 1 อัตลักษณ์ท้องถิ่น ด้านสถานที่ท่องเที่ยว ย่านเมืองเก่าสตูล เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานอาศัยในพื้นที่เมืองสตูลมาแต่ครั้งอดีต ปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันก่อให้เกิดวิถีชุมชนที่มีลักษณะเฉพาะทางด้านอาหาร สถาปัตยกรรม ระบบความสัมพันธ์ของชุมชน เป็นผลมาจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรม ถนนสายแรกของเมืองสตูล คือถนนมัมบังนังครา หรือถนนบุรีวานิชในสมัยตนกูมูฮัมหมัดอาเก็บดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองสตูลคนที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2382 ถึงปีพุทธศักราช 2418 ถนนเส้นนี้เป็นจุดเริ่มต้นของถนนมัมบังนังคราบ้านจีน ถนนบุรีวานิชมีความเป็นมานานกว่า100 ปี จึงมีเรื่องเล่ามากมายที่เกิดขึ้นบนถนนสายนี้ และได้รับการบอกเล่าผ่านคนสตูลจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันถนนเส้นนี้ยังมีอาคารบ้านเรือนเก่าแก่ สภาพแวดล้อมที่หลงเหลือไว้เป็นหลักฐานยืนยันคำบอกเล่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูล หรือคฤหาสน์กูเด็น ตั้งอยู่ซอย 5 ถนนสตูลธานี ตำบลพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ซึ่งได้ปรับปรุงขึ้นจากคฤหาสน์กูเด็น ที่สร้างขึ้นโดยพระยาภูมินาถภักดี หรือเจ้าเมืองสตูล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นอาคารลักษณะสถาปัตย์ยุโรปแบบโคโลเนียล สร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คราวเสด็จปักษ์ใต้แต่มิได้มาประทับแรม ต่อมาจึงได้ใช้เป็นบ้านพักเจ้าเมืองและศาลาว่าการเมืองสตูล จนกระทั่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 ราวปีพุทธศักราช 2484 อาคารหลังนี้ใช้เป็นกองบัญชาการทหารญี่ปุ่น และใช้เป็นศาลากลางจังหวัดสตูล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2490 ถึงปีพุทธศักราช 2506 เป็นที่ว่าการอำเภอเมืองสตูลในปีพุทธศักราช 2508 ถึงปีพุทธศักราช 2509 เป็นอาคารเรียนและใช้เป็นอาคารสำนักงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในตามลำดับ ลักษณะตัวตึกเป็นอาคารสองชั้น โดดเด่นด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นการผสมผสานกันทางศิลปะได้อย่างสวยงาม คืออาคารตัวตึกเป็นแบบตะวันตก ประตูหน้าต่างได้รูปโค้งตามสถาปัตยกรรมโรมัน หลังคาใช้กระเบื้องดินเผารูปกาบกล้วย ตรงช่องลมหน้าบันไดตกแต่งรูปดาว ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบมุสลิม ตัวอาคารมีอายุกว่า100 ปีเศษ นับเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดสตูล และอยู่ในพื้นที่ย่านเมืองเก่า ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูล อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2543 ด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่มีความโดดเด่น กรมศิลปากรจึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนคฤหาสน์กูเด็น เป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2532 พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูล เปิดให้บริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ภายในห้องมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์เมือง และโบราณวัตถุ ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีชีวิตชาวสตูล เพื่อเผยแพร่มรดกทางศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดสตูล สืบสานประเพณีและอนุรักษ์โบราณสถานสำคัญของท้องถิ่น สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญในฐานะแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจังหวัดสตูล จึงขับเคลื่อนให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติคฤหาสน์กูเด็น เป็นไปตามนโยบาย 1 อปท. 1 อัตลักษณ์ท้องถิ่น